ค่ะสวัสดีค่ะช่องโมนาภาษาเขมรนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ปลูกถั่วดินกันนะคะมาแกะถั่วดินนะคะอันนี้เป็นถั่วดิน พันธุ์พื้นบ้านนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้จะเป็นมีเม็ดสีแดงแล้วก็มีเม็ดสีขาวนะคะเพื่อนๆนี่โมนาก็แกะไปได้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปปลูกถั่วดินกันนะคะวันนี้จะพามาแกะเม็ดก่อนนะคะ เราก็จะเลือก แกะเม็ดที่ เม็ดไหนที่มันแน่นๆเนาะ เพื่อที่จะนำไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ สำหรับถั่วดินนะคะจะใช้เวลาปลูกระยะเวลานะคะ แปดสิบวันนะคะก็ได้ เก็บเกี่ยวนะคะเพื่อนๆนะ สำหรับถั่วดินนะคะพันเม็ดสีขาวอย่างนี้นะจะหนัก หมายถึงว่าจะแก่ช้ากว่านะ แก่ช้ากว่าเม็ดสีแดงนี้นะคะ เม็ดสีแดงนี้จะแก่ แก่เร็วกว่านะคะจะได้เก็บกู้เร็วกว่านะคะเพื่อน แล้วก็ ต้องแกะเม็ด แบบนี้ก่อนเนาะ เพื่อที่จะนำไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เขาก็งอกเหมือนกันค่ะงอกมาแล้ว เราใส่ปุ๋ยบำรุงก็ ต้นก็ ใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณ สองกิโลนะคะที่แกะแล้วเนาะนี่ค่ะ นะคะ มีทั้ง เม็ดแดงเม็ดขาวนะคะรสชาติก็จะ อร่อยเหมือนกันนะคะมันเหมือนกันเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวจะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงแปลงปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูแปลงที่เราจะปลูกถั่วดินกันนี่นะคะนี่ จะเป็นแปลง ของทุ่งนาที่เราทำนานะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ น้ำแห้งเราก็จะมาไถ นะอันนี้เป็นเป็นการเตรียมดินนะคะ เตรียมดินเสร็จแล้วก็จะขุดเป็นหลุมๆอย่างนี้นะคะนี่เป็นช่องๆแบบนี้ นะคะ เป็นแถวๆแบบนี้นะคะ ตลอดยาวไปถึงนู่นเลยค่ะนี่ค่ะ เพื่อนเห็นหรือเปล่าเนาะหลุมนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาปลูกในหลุมนี้กันนะคะ นี่ ขุดเป็นร่องๆแบบนี้นะเป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นพนักงานขุดของเรา <laughs> เป็นพ่อของมนาเองนะคะ <laughs> เป็นคุณพ่อของมนาเองนะคะ คุณพ่อคือจะขยันมากค่ะอยู่แต่กับ อยู่แต่กับทุ่งนานะคะทำนู่นทำนี่ตลอดนะคะนี่ แกจะก็จะมาขุดให้มนาเนาะเดี๋ยวมนาจะเอาเม็ดมาหยอดนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็จะ หยอดนะคะครั้งละ หลุมละสามเม็ดนะคะ เพราะสามเม็ดพอเนาะ หลุมละสามเม็ดก็พอนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ทิ้งลงไปอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนแล้วเราก็จะมากลบทีหลังนะคะ ก่อนจะกลบเราก็ ใส่โพลิดานนะคะเขาเรียกโพลิดานหวานโพลิดานกันแมลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะใส่สามเม็ดอย่างนี้นะคะ ลงไปนะคะ นี่แบบนี้นะคะ สามเม็ดนี้ นี่ค่ะ กล้องเห็นไหมเนาะ <laughs> สี่เม็ด ตกลงไปสี่เม็ดแล้ว นี่ค่ะ ผู้ช่วยก็มานะคะนี่ สามเม็ดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนี่ค่ะ แล้วเราก็ ใส่โพลีดานก่อนที่เราจะกลบหลุมนะคะเพื่อนนี่เราก็ใส่ไปอย่างนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่ใส่แล้วมาหลุมนี้ เราก็จะหยอดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะหยอดเม็ดเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปจะเป็นการ หว่าน พูรดานนะคะเพื่อนเป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่ามดนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ด เขามาถูกรบกวนเนาะนี่ค่ะก็จะหว่านไปแบบนี้เลยเนาะ หว่านไปแบบนี้เลย นะคะ หว่านไปเลยตาม ตามหลุม ถั่วดินนี่ให้มันร่วงลงไปอยู่ในหลุมด้วยข้างบนด้วยแล้วแต่นะคะ หว่านลงไปเลยนะคะทั้งหมดนี้โมนาปลูก ถั่วดินประมาณสองกิโลนะคะโมดิน โมนาหว่านพูรดาน ถั่วดินสองกิโลก็หว่านพูรดานสองกิโลค่ะนี่ค่ะ หว่านไปเลยนะคะ หว่านไปตามร่องตามหลุมนี้ให้มันหล่นลงไปค่ะต่อไปเป็นการหว่านปุ๋ยรองพื้นนะคะก่อนจะกลบหลุมนะคะ เราก็หว่านปุ๋ย ชีวภาพเนาะรองพื้นลงไปก่อนปุ๋ยเม็ดดำนะคะ เวลาเขางอกมาเขาก็จะได้ปุ๋ยพอดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ เราก็จะไปกลบหลุมกันนะคะ ค่ะต่อไปก็เป็นการกลบหลุมนะคะ กลบหลุม ถั่วดินนะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแค่นี้ก็เสร็จนะคะรอให้มันงอกนะคะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะงอกออกมานะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพื่อน สำหรับคลิปนี้นะคะคลิปปลูกถั่วดินเนาะ เราก็กลบแค่พอ มองไม่เห็นเม็ดถั่วนะคะ ก็พอนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย รองพื้นไปพร้อมเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็การปลูกถั่วดินนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชม คลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ